กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่นะมีเซิร์ฟเดียวนะฮะชื่อว่า Bleach Resurrection นะก็มาใหม่แล้วนะ ก็ไม่รู้ว่า มันเลียนแบบอะไรใครยังไงนะแต่ว่าในเว็บไซต์นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะแล้วก็ มันมาใหม่ล่าสุดมีเซิร์ฟเวอร์เดียวนะฮะตอนนี้นะฮะกำลังจะเต็มด้วยนะฮะ มาถึงก็จะเป็นนี่แนวแอคชั่นนะฮะ ตะลุยด่านนะฮะภาพสวยมากนะฮะหมุนรอบทิศทางได้เลยครับผมเนี่ย ใครยังไม่เคยลองนะฮะ จัดไปนะฮะ ผมก็ไม่เคยเล่นนะแนวนี้แล้วภาพสวยมากนะฮะ นี่ฮะ ไม่รู้ระบบจะเป็นยังไงบ้างนะต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดระบบยาวๆนะฮะ นะฮะผมขอคลิปไว้ตอนกลางคืนนะฮะก็จะได้ปล่อยกับพรุ่งนี้นะครับผม พอดีเห็นว่าเฮ้ยมีเกมใหม่มานะฮะ ภาพสวยนะฮะเผอิญไปหาเกมไปหามาเจอในเว็บไซต์พอดีเลยนะผมแล้วก็ มีเพจด้วยนะฮะน่าเล่นมากๆนะฮะใครเป็นสาวกเกม Bleach ไม่ควรพลาดดูฮะ ไอเซนนะฮะ ร่างนี้ครับร่างไอที่เราเคยใช้เนาะผมก็จำไม่ได้ครับแต่ก่อนผมเล่นเกม Bleach ผมจำได้ทุกตัวทุกร่างทุกนิยายทุก โอ้ทุกอย่างอะแต่อันนี้ไม่ได้เล่นนานนะผมค่อนข้างจะจำชื่อยากหน่อยนะฮะ เนี่ยมีท่าไม่ตายนะฮะลูกภาพสวยงามมากนะฮะดู cutscene นะฮะ โอ้โหโคตรเท่นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นร่างอะไรนะ ที่เป็นร่างดาบดำเนี่ย แขนดำเนี่ยจำไม่ได้ละ เนี่ยส skill มีเยอะมากๆนะฮะ เนี่ยอันนี้หลบนะฮะบิงหลบ ได้แค่ครั้งจังหวะเดียวนะฮะ นี่หลบ skill ไอเซนนะครับผมนี่ฮะนี่ฮะโอ้โห มันไหมเพื่อนๆ กดจุ่มได้นะถ้ากดเมาส์รัวๆเดี๋ยวเมาส์จะพังเหมือนเกม Bleach Brave Souls นะเปลี่ยนเมาส์ไป3รอบนะ นี่ฮะถ้าเราใช้ได้นี่ครับผมโคตรเท่นะฮะ แล้วตัวใหญ่กว่า Bleach Brave Souls ด้วยนะ เป็นไงครับผม cutscene อย่างเท่นะเนี่ยแต่ก่อนเขาเรียกว่า Bleach แขนดำนะอันนี้เขาเรียกว่าไอเซนร่างผีเสื้อหรือเปล่าเนี่ย จำไม่ได้ นี่ฮะโคตรเท่นะฮะตัวไอเซนร่างนี้ นี่ครับผมสู้กันนะฮะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันใครอยากดูก็ดูเอาแล้วกัน cutscene นะแต่ติดลิขสิทธิ์ มาถึงเราจะให้ตั้งชื่อเนาะเราก็ต้อง ตั้งชื่อของเราเนาะ ก่อนเล่นเกมเข้ามานี่จะโหลดนานอยู่นะฮะแล้วก็ ต้องสมัครนะฮะ สมัครGmail เราใช้เมลจริงเรานะฮะแล้วก็เขาก็จะส่ง เราก็ใส่ชื่อธรรมดาเราจะใส่ชื่ออะไรผมต้องใส่ชื่อ mtogame แล้วก็ รหัสผ่านแล้วก็ลิงก์นะฮะ Gmail ของเรานะฮะ แค่นี้สมัครง่ายๆก็เสร็จแล้วก็เอามากรอกเข้าหน้านะก็เล่นได้แล้วนะครับผม น่าเล่นมากเนาะภาพสวยมากนะท่าน โอ้ยเจอเกมนี้พอดีครับภาพอย่างแจ่มนะฮะ สาวกเกม Bleach Brave Souls ไม่ควรพลาดนะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่แบบ ตัวสูงหน่อยนะ นี่ฮะดูดีครับผมภาพแม่งโคตรสุดยอดนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดระบบกันยาวๆนะฮะ แฮนอันนี้ทำคลิปไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปจะยาวนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดระบบกันแบบเต็มๆนะฮะ ตอน1 ทุ่มตรงแล้วกันนะฮะนั่น โชว์ช้าโชว์ช้าโชว์นะฮะ สุดยอดหลังแขก <laughs> ภาพโคตรสวยนะฮะ อ้าว อย่าบอกค้างเหรอ ไอ้ยะ เนี่ยกำลังมันเลย โอ้มาค้างหน้านี้ครับผม <laughs> ขออภัยด้วยเดี๋ยว ออกเข้าใหม่ก่อน เซ็งเลยนะฮะ อย่างมันนะรูปโปรไฟล์เป็นอย่างนี้นะฮะ Bleach Resurrection ล่าง holo ขาวนะฮะ ครึ่ง holo ขาวครึ่งอันนี้นะฮะ อู้กำลังมันเลยท่านค้างเฉย ไอ้ยะ เนี่ยมันมีอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวนะดู มันเต็มด้วยนะมันสงสัยกระเด็นออกมานะฮะ ว้ายเพื่อนๆอย่าบอกนะเซิร์ฟเวอร์เต็มแล้วผมเข้าไม่ได้ดูดิ เฮ้ย เป็นอีกแล้วท่าน <laughs> พอบอกจะเปิดระบบแม่งค้างเลยนะดูดิ โอ้อดเลยกำลังมันเลยท่าน อ้าวมาแล้วครับเซิร์ฟเวอร์มันเต็มนะไม่ใช่อะไรนะครับผมมันเตะออกมานะฮะ นี่กดมาก็จะมี quest ให้วิ่งตรงนี้นะกล่องของขวัญ เดี๋ยวผมลืมบอกมีโค้ดด้วยนะนี่ฮะ เอ้ย login 8 วันนะฮะ มีอะไรบ้างครับผมแจกตั๋วด้วยเนาะ อันนี้ก็ double อะไรเนี่ยฮะแจกเยอะแยะ นี่ฮะแพ็คโค้ดกดตรงนี้นะฮะ แล้วมีโค้ดใส่ให้ไปตรงนี้นะจะได้ตัวละคร PRE นะฮะ ตกลง redeem code เรียบร้อยนะฮะ ได้ตัว เอเนล ใช่ไหม จำไม่ได้แล้ว <laughs> อ่านชื่อผิดขอไปเลยนะ ผม เนลเลียวเนลเลียวใช่ไหมไม่ใช่เอเนลเนเลียวนะฮะ เนี่ยโค้ดนะฮะเอาไปใช้กันได้นะตามนี้นะฮะ จะได้เศษเนเลียวมาแล้วก็เดี๋ยวค่อยดูกันว่าแลกเศษเดเนียลตอนไหนเนาะ อันนี้พ่อพระเอกเนาะ ผมชอบตรงภาพมันสวยแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์มันยังไม่ขยายนะฮะตอนที่ผมเล่นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เต็มมากคนเล่นเยอะมากนะฮะ เกมเพิ่งเปิดเองนะฮะแล้วก็เดี๋ยว ลองปรับภาพกราฟิกเสียงดูก่อนนะฮะ อ้าวไม่ใช่ด้วย อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็น quest ที่เราผ่านนะ เนี่ย gameplay challenge view ปรับเสียงตรงไหนวะ ตั้งค่าโอ้ขวามือนะฮะจอบัง นี่ฮะเดี๋ยวผมปรับ sound music ปรับ sound ภาษาไม่มีไทยนะเสียดายมากนะฮะ ไม่มีไทยเลย กราฟิกก็ไม่มีเต็มที่หมดแล้ว กราฟิกก็สูงสุดหมดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูอันนี้เนาะเอฟเฟกต์เสียงนะฮะ sound เสียง ว่ามันจะลุ้นสนุกนะฮะตื่นเต้นแค่ไหนไป ภาพนี่สวยมากนะฮะ นี่ฮะวิ่งทำ quest ชอบเลยอย่างเงี้ย มีเกมให้เล่นแล้วจ้านะฮะ นี่วิ่ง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  เนี่ย วิ่ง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  วิ่งไปไปนะฮะตาม quest นะฮะไวดีฮะไม่ต้องแบบเสียเวลาวิ่งนะฮะอันนี้ค่อนข้างที่จะ วิ่งแล้ว quest ไวมากนะฮะ สะดวกสบายในการเล่นนะฮะแผนที่ก็กด ซูมได้ไหม ไปให้ไป challenge นะฮะ นี่ challenge แรกนะฮะ Special Chapter 1ตัวนี้อีกแล้วนะฮะ
さっさと始めようぜ。
อ้าว ยืนงงในดงตีนนะฮะ เฮ้ยยังไงอะ ฟันธรรมดา skill ตั้งปุ่มไว้ก็ดีนะถ้าเล่นใน BlueStacks เพราะว่าเผื่อมันฆ่าศัตรูไม่ทันอันนี้ก็ warp ได้ปุ๊บเนี่ยฮะแล้วก็มี cooldown แล้วก็ warp ได้อีกทีหนึ่งนะฮะ มาแล้วครับผมสไปเดอร์ แมนไม่ใช่ warp ไปตีด้านหลังครับผม กดเมาส์จุ่มได้เลยนะ ตอนนี้ skill เรายังปลดล็อกไม่เยอะดูดิ ยังมี combo skill อยู่เพียบเลยท่าน เรียบร้อยง่ายๆแค่ปราบแมงมุมนะ
まだまだこんなもんじゃねえ。
เบีย ชื่ออะไรวะ <laughs> ลูเคียนะฮะก็มาให้เป็นกำลังใจนะฮะ โอเคได้กล่องนะประมาณนี้เลยนะฮะ ก็อย่างว่านะถ้าจะเล่นจริงๆก็รอเซิร์ฟ2ก็ได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเซิร์ฟ2เปิดก็เตรียมตัวเล่นเซิร์ฟ2เลยนะถ้าใครเห็นคลิปที่ผมลงไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดระบบกันยาวๆนะครับผม อันนี้อะไรเอ่ยอ๋อนี่ไงหมุนรอบทิศทางนะ Challenge Gear เนี่ย กดตัวนี้ได้ครับใส่วงอาวุธนะฮะ นี่ใส่ได้ป่ะ ยังฮะยัง ต้องเล่นต่อก่อนนะฮะ อันนี้เราเล่นไปแล้วนะฮะผมแล้วก็เล่น challenge 2ต่อนะฮะ เฮ้ย เราผ่านแล้วมันไม่ให้เล่นมันให้เล่นอะไรไม่รู้ต่อเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ทำไม chap 2ยังไปไม่ได้วะ เดี๋ยวนะฮะมีอะไรแปลกๆ ต้องไปส่ง quest ก่อนหรือเปล่าเนี่ย สงสัยครับผมต้องส่ง quest ก่อนนะฮะวิ่งตาม quest เนี่ยต้องวิ่งตาม quest นะครับผม เห็นไหม ถึงจะมี chapter 2นะฮะนี่ สู้ต่อได้นะฮะ
行くぜ。
โคตรเท่นะภาพสวยมากเนียนกิ๊บเลยนะท่านเนี่ย นี่เนี่ย ใครที่ชอบ Bleach Brave Souls ไม่ควรพลาดนะในเวอร์ชั่นแบบ 3D แบบตัวใหญ่สูงมากนะ นี่ศัตรูมันด้านหลังก็ใส่ไป ฟันไม่เลี้ยงแล้วงานนี้ ถ้าใช้จอยเล่นยิ่งดีนะ <laughs> ไม่รู้ใช้จอยได้เปล่านะ สวยไป น่าจะมี auto ให้นะผมว่าสนุกเลย ไหน อยู่ตรงไหนพวกเจ้ามาให้หมด ไอ้พวกเหล่าเฮาโล่หน้าขาวทั้งหลายเลยนะฮะ มา แต่ก่อนจะมีสองพวกเนาะมีฮอลโล่กับอะไรนะ หลายๆพวกอยู่จำพวกไม่ได้นะฮะ ชัวนี่โดดหลบนะฮะอ้าวไม่ได้โดดหลบนะ <laughs> ล้มกิ้งไม่เป็นท่าเลยนะพี่ วาร์ปครับผม จัดท่าไม่ตายเข้าไปก่อน2ดอกนะฮะ แล้วก็ยืนฟันแบบสบายๆนะฮะ แค่นี้เองครับผม
悪いな。
เน้นภาพสวยอย่างเดียวครับตอนนี้
まだ死ぬ気にはなれねえんだ。
นอยทูล่าตะกี้แวบๆเห็นมานะฮะ นี่ฮะไม่มีอะไรยากนะภาพสวยๆนะ action skill งามๆ เอาละครับก็พอประมาณแล้วกันใส่แว่นตานี่เป็นไง อัปเกรดนะฮะ มี chapter
始めようぜ。
นี่ character นะอัปเกรด มันจะสอนอัปเกรดแล้วนะผม นี่กดตรงที่ตัว ใช้ลูกแก้วนะฮะสีนี้กินนะฮะ ไอ้ลูกแก้วนี่คุ้นๆเหมือน Bleach Brave Souls เลยวะ <laughs> มันเป็นเพชรอะเนาะ นี่ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะเนี่ย สนุกดีนะฮะเดี๋ยว นัดกันว่าจะเล่นเซิร์ฟไหนกันแล้วกันนะยังไงก็ขอตัว ไป ธุระพักผ่อนก่อนนะฮะตอนนี้ผมก็อัดคลิปตอนดึกนะฮะก็ไว้ลงคลิปพรุ่งนี้เช้าก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะ เดี๋ยววันนี้เจอกันนะฮะสำหรับเกมนี้จะ stream เปิดยาวๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวผมลงคลิปไว้แล้วก็ใครเห็นก็รอดูว่าถ้ามีเซิร์ฟ2ก็เล่นรอเลยฮะเดี๋ยวผมจะไปเล่นเซิร์ฟ2ด้วยนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะเอาเกมดีๆมาฝากกันต่ออีกนะฮะ สวัสดีครับผม